สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยเดินทางมาซ่อมกุญแจรถ Benz นะครับ C สองห้าศูนย์ นะครับ W สองศูนย์สี่ นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับทำงานปกตินะครับ แต่ว่าอาการที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ ไม่มีเสียงดูดนะครับ แล้วก็ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดไม่ขึ้นนะครับ คอพวงมาลัยก็ยังล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับ บิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ ไม่มีเสียงไดสตาร์ททำงานนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อหาสาเหตุแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ เสร็จแล้วจะมาทดสอบอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อรถ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เจอสาเหตุที่ทำให้กุญแจรถบิดสตาร์ทเงียบนะครับ เกิดจากตัว ล็อกคอไฟฟ้าตัวนี้เสียนะครับทำให้รีโมทกดได้แต่รถบิดสตาร์ทไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่นะครับ ลงทะเบียนระบบให้ใหม่นะครับ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงทะเบียนระบบให้ครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คโค้ด ลบโค้ดนะครับ ก็ไม่มีโค้ดอะไรโชว์แล้วนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกที่มีก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทำงานเหมือนเดิมปกติทุกอย่างนะครับ ไม่มีผลกระทบใดๆนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ อ่า บิด on หน้าปัดนะครับ ไฟหน้าปัดขึ้นโชว์ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ คอพวงมาลัยล็อก รีโมทกดได้ปกตินะครับ บิดสตาร์ทเงียบ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่โชว์นะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ